นะครับนั่นก็คือบริเวณโดยรอบพระธาตุดอยม่วงคำ
เจ้า
โอ้โหเสียหายกว่า แปดสิบ ไร่ครับ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันสิบแปด นะครับในช่วงของเวลาบ่ายสองโมงเกิงครับเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าของกรมป่าไม้และก็ชุดดับไฟป่าเทศบาลเมืองเขลางนครเทศบาลตำบลพิชัย ห้าสิบ นายครับ
เจ้า
สนที่กำลังการเข้าดับไฟป่าในพื้นที่ป่าสงวนใกล้กับดอยม่วงคำซึ่งเป็นวัดดอยม่วงคำ
เจ้า
ในเขตของอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางจะได้เห็นภาพมุมสูงในขณะนี้ก็จะได้เห็นว่ามีกลุ่มควันไฟประมาณสามจุดใหญ่ๆนะฮะ
เฮาพอแบบเนี้ยเป็นภาพมุมสูงดูเหมือนบ่นัก
อ๋อ
แต่จริงๆถ้าเราอยู่ในพื้นที่อะ
อ่าฮะ
มันนักนะเจ้ามันกว้างตัวเนี่ยเจ้า
ใช่ครับมีควันปุ่งออกมาครับโอ้โหแล้วก็เข้าไปในเส้นทางลำปางแม่ทะนะครับซึ่งเป็นปากทางหันตางขึ้นวัดดอยม่วงคำนะครับและก็บริเวณตางรถไฟเข้าวัดดอยม่วงคำครับบริเวณด้านหลังดอยม่วงคำก็คือบริเวณจุดนี้ซึ่งพื้นที่ไฟไหม้ในสามจุดคาดว่าบ่ต่ำกว่าแปดสิบไร่เนี่ยแหละฮะ
โอ้ เจ้า
โอ้โห
โดยเจ้าที่ก็ได้ระดมกำลังกันเข้าไปดับไฟป่า
ครับ
ใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยเจ้า
ครับ
ซึ่งก็ได้มีการกระจายกำลังออกเดินเท้าดับไฟป่าเป็นไปด้วยความยากลำบากเนาะ
ครับ
เนื่องจากว่าเป็นทางขึ้นเขาลงเขานะเจ้าประกอบกับช่วงบ่ายในสภาพอากาศมันก็ร้อน
ครับ
ขนาดเราอยู่บ่ได้ยังร้อนนะเจ้าเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วก็มีลมโดยทำให้เกิดกลุ่มควันไฟลุกลามอย่างรวดเร็วแล้วก็ไฟเนี่ยคลุ้งไปทั่วบริเวณเลยเจ้าไอเดียว
ครับก็จะเห็นเจ้าหน้าที่นะครับจัดรถดับเพลิงนะครับแล้วก็เดินเท้าเข้าไปดับไฟกันตัวนะครับแล้วก็จะได้หันการทำงานของเจ้าหน้าที่นี่นะฮะก็นี่คือบริเวณทางข้ามไปวัดดอยม่วงคำอันนี้อยู่ฝั่งอำเภอแม่ทะเนาะโอ้นะครับสองข้างทางเนี่ยไอ้เปิ้นก็นี่รถไฟของนักท่องเที่ยว
อืม โอ
ที่เปิ้นเดินทาง้เข้ามาเนี่ยเขาก็มาเจอหมอกควันไฟป่าในพื้นที่
ด ซึ่งมันแล้วมันรุนแรงมากเลยอะเนี่ย
นี่แหละฮะ โอ้โหเนี่ยนี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปดับไฟป่าในขณะที่หลายๆท่านเนาะหมู่เฮาก็อยู่ในห้องแอร์เย็นๆอย่างหมู่เฮาเนี่ย
เจ้า
แล้วก็เจ้าหน้าที่แหมส่วนหนึ่งเปิ้นก็จะต้องเข้าไปปะทะกับความร้อนนี่ฮะปะทะกับลม
โอ
นะครับเข้าไปดับไฟ
้ อันตรายอะตัวหนา
ฝีมือมนุษย์ตึงนั่นเลย
แต่ปีนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องกลับมาทบทวนกันหนักมากเนาะลำปางเพราะว่า
ครับ
เกิดการเผาไฟป่าอย่างเงี้ย
ครับ
หนักมากหนักกว่าปีที่แล้วตัวเจ้า
เออ แล้วก็ทีเนี้ยครับตีผ่านมาก็เกิดหลายร้อยจุดนะครับประเดี๋ยวนี้ก็จำนวนจุดฮอตสปอตก็ลดลงเอ๊ะจะอยากจะได้อ๋อหลายคนก็บอกว่าก็มันเผาไปหมดแล้วจะมีจุดฮอตสปอตเกิดขึ้นอย่างแหม
อืม
พื้นที่ที่เขาจะต้องดูแลนี่แหละฮะสิ่งที่เขาจะต้องให้กำลังใจคือเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่
นะครับที่จะต้องอยู่หน้าไฟที่จะต้องลงพื้นที่ไปนะครับหนึ่งคนจุดโอ้โหดูเจ้าหน้าที่เราเพิ่งไปเสียงบประมาณ
กี่คนนะ แล้วอากาศมันร้อนมันลุกลามเร็วนะเจ้า แล้วก็ช่วงเนี้ย
เออ ครับ
ก็เหมือนเฮาที่ฮู้กันที่เฮาฮู้กันดีก็คือมันเป็นช่วงฤดูฤดูแล้งเนาะ
ครับ อือฮึ
ใบไม้อย่างเงี้ยมันก็จะ
ครับ
ทับถมหนักอะมันเป็นวัตถุที่มันไวไฟมากๆเจ้าแล้วก็
ครับ ครับ
ลมก็แรงอากาศก็ร้อนเอี้ย
อา
โอ้เอ็นดูเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปขนาดว่าเข้าไปก็บ่ได้เหมาะเนาะ
ครับ อ๋อก็ต้องดับ
ลุกลาม
นะถ้าท่านใดหันไฟนะครับเกิดไฟเกิดขึ้นในพื้นที่ของท่านนะครับหรือไปปะไฟไหม้ตามข้างทางหรือว่าไฟไหม้ป่าโทร หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ ได้เลยนะครับ หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ นะฮะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ หรือว่า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ก็ได้ได้หมดเลยเป็นเบอร์โทรฉุกเฉิน
เจ้า
แต่ที่นี่ครับมาดูเรื่องของค่า พี เอ็ม สองจุดห้า
เจ้า
นะครับซึ่งแต่เจ้านี่นะครับ สิบสอง มีนาคม สองพันสิบแปดเนี่ยเวลา สิบนาฬิกาครับน้องส้ม
เจ้า
ตำบลพระบาทนะครับมีวัดได้ สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนี่ถือว่าระดับปานกลางนะ
เจ้า
ตีตำบลสบปาดอำเภอแม่เมาะ สามสิบสี่จุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรบ้านดง ตำบลแม่เมาะ สามสิบสี่จุดเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรตำบลแม่เมาะอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางเนี่ยนะฮะ
เจ้า
สามสิบห้าจุดหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับก็ยังอยู่ในระดับปานกลางนะครับแต่ปีนี้ก็ยังถือว่าโจกดีบัถึงขั้นสีแดงที่มีผลต่อสุขภาพ
อืม แต่ก็บ่ฮู้ไงวันพูกวันฮื้ออะ
ปริมปริมแล้วนะ
เออ
<laughs> เออ
ใน อันนี้คือยังบ่ได้ช่วง บ่ บ่ถึงช่วงของหน้าร้อนแต้ดีเลยเนาะ
ถามแต่
ถ้าแบบเมษาเอามันจะขนาดไหนอะ
แต่ที่แต่ที่เนี่ยไม่เกือบหมดแล้วนะในจังหวัดลำปางเนี่ยนะฮะอยากให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะครับอ่าเฮาถ้าเฮาอู้รณรงค์ไปบั่นแน่ใจว่าคนที่จุดไฟจะฟังเขาก็
โอ้ โอ้ เจ้า
ถ้าเปิ้นฟังเฮาคงบ่เกิดจุดฮอตสปอตนะฮะจะได้ก็เฮามีหน้าที่รณรงค์ประชาสัมพันธ์รณรงค์ไปเถอะนะครับแต่ไฟก็ยังต้องไหม้อยู่ต่อไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานนะครับแล้วก็ที่นี่เฮาก็ต้องรักษาสุขภาพใส่แมสกันตัวนะครับ
อืม